สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขคนครับมื้อนี้อยู่ในช่องแมนสตอรี่นะครับคือเก่าพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินเอียงครับ เมนู
ต้มขโมยปลาค่อใหญ่
ต้มขโมยคือวางสั่น
ฮะปลาค่อไปขโมยเขาเจ้ามา
เป็นแต่ว่ากินน้ำแข็งเป็นแต่ติดคุก
บ่ติดบ่ติด
บ่ติดเนาะครับ
นะบ่าวเต้ไปใส่เบ็ดมาเดี๋ยวแนวมาฝากนะ
ครับ
มา
เบาเตมาเป็นเชฟเฮ็ดให้เองเลยครับมื้อนี้แซ่บๆนำกันครับ
อืม เออเฮ็ดเองเฮ็ดเอง แซ่บๆนำกันเด้อเด้อบ่เด้อขออภัยหลายๆตัก
ขออภัยนะครับ ตัก โอ้พี่น้องเบิ่ง
มันตัวใหญ่แท้เด้พี่น้องปลาค่อใหญ่
โตใส่โล่เนาะครับ
ปาดกูแม่น
เออ
มันคืออยากเกินเลเวลแท้ล่ะฮะ
อืด
ปาดใส่ล่ะอีกตอนหนึ่งอยู่ใส่ล่ะ
เห็นบ่
เห็นแล้วเนาะ
โอ้ไข่ไหม
เต็ม
ปัดโท
เต็มถาดบัดทีนี้
เอาเทน้ำลงบัดนี้พูดได้
เต็มถาดบัดทีนี้ เอาเทน้ำลงจักหน่อย พอได้ซดน้ำพี่น้อง
พอได้สดน้ำครับ
เอา บัดทีนี้ พี่น้องเอ้ยเบิ่งบัดทีนี้
โอ้ เออ <laughs> พี่น้องตรงไง มา
เป็นไดได้การบ่
เอาอย่างลงโอ้บกกอก
นี่ บักกอกบักกอกพี่น้องบักกอกเอา
บกพริกได้บ้าง เอาบกพริกเข้าดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเติมมันเพิ่มความหอมพี่น้อง
เพิ่มความหอมเลย
เพิ่มความหอมบักพริกเอา เพิ่มความหอม
เอา
พริกป่นลาด
บัดนี้ กล้องเขาหน่อย
อืมพริกป่นลาดลงไปพี่น้องเพิ่มความหอมโอ้ ได้การบัดที่นี่
มา
กับแจ่วบักกอกนี่ เฮ็ดแจ่วบักกอกให้
โอ้แซ่บๆเลยครับ
มา
แซ่บๆร่วมกันครับพี่น้องมา
ใส่เลย
ใส่เลยจิ้มแจ่ววันเลยผม
ลองผสมน้ำมึงไงเด้อ อืม
อืม
หอมมันบักพริกป่นลงไปว่างั้นน่ะ ได้การ
สุด
แต่น้อยๆนี่ญาตินี่แหละผู้แม่น
ๆอันไหนครับ
แก้มมันเนี่ย
แก้มบ่
แต่น้อยๆนี่ญาติแก้มเอา อืมมันเด้อ ต้มประมาณเจ็ด เจ็ดนาทีเนื้อมันสิหวานแบบนี้เลย
แบบบ่ครับ
อืม เนื้อปลาก็สิบ่เละพร้อม อืม ต้มปลาค่อใหญ่
ใส่กันครับข้าวเหนียวเนาะฮ้อนๆ
อืม ข้าวเหนียวกันหนึ่งแล้วไหมไหม
นึ่งแล้วไม่ไหม้ครับปลากับต้มแล้วไม่ไหม้นี่เด้
อืมใส่กันกับแจ่วบักกอกคือได้การเด้อวะ
แซ่บอีหลี
อืมนะ ต้มปลาเบาเต้ใส่บักกอกสองอัน
อืม
สองหน่วย ที่เด็ดกูแม่น
มึง พี่น้องเบิ่ง
พ่วงพ่วงใส่มัน
ร่วงใส่เออมีหอดไข่ เออตัว
เอาคุณแม่นเอาไข่บ่
ผมมากินไข่ครับ
เอา
แต่ใส่ผมนี่บ่ถนัดปานใด
เออเอาเอามากินไข่เอานี่เอา ลองมันกันนะ เบาเตใส่ใส่มันดอกนี่พ่วงใส่มัน
โอ้ย เอายับลงเนี่ยอันนี้ยับเคียง
ยังวะ
เคียง สดน้ำบ่ได้
เอา มา
เอาพี่น้องเบิ่งไข่ โอ้ไปยามนี้เลยไข่เนาะ
อืม
ปลาหน้า
ปลาหน้า
สิ้นหาบ่ เอาใส่เบิดแล้วบ่
พ่วงใส่มัน
บ่
อืม
เอาเลยครับ เอาเลย
มึงพี่น้อง
โชว์ ให้เพิ่นเบิ่งนำแหน่
พ่วงใส่โอ้ห่อนห่อนห่อน เอาใส่จำแจวก่อนเด้อพี่น้อง ที่เด็ดเลยใส่ปลาคอเนี่ย
ตาสะอ่อนเนี่ย พอผมนี่ว่าได้นี่จกกินใส่ก้อนหมู่โลดเด้
อืม
ย้านแต่ลูกกิน บ่แม่นดอกเฮากินบ่เป็น
อืม แซ่บคักมันใส่ปลาคอ เนาะ
ฟังเสียงสดน้ำนะ คักอยู่
แต่น้อยๆบ่าวเต้ไปโรงพยาบาลมันสิมีอันเพิ่นมาขายหมกใส่ปลาคอพี่น้อง
แม่นบ่อย่างเดียวเลยบ่ครับ
แม่นเป็นเป็นหมกใส่อืม
ใส่ล้วน บ่
แซ่บกินมาได้ก็แซ่บบัดนั้น
อืม
ไฟเราของเขาว่าแม่
พี่เลยครับไปเตียงไว้พี่
เสียงไม่ดีไว้พอนี้ไหม
มันเที่ยงอะนะ
เห็นว่า เห็นว่าของเขาหน่อยก็สิไปเสียงนี่เดี๋ยวนี้
เที่ยงไว้ ย่านเบิดก่อน
อืมเอา อืม
ได้การเลยเจ้ากวัก
จังได้สิกินหมดบัดนี้กาว่า
โอ้
บางคน คอมเมนต์เนาะ คันเฮากินสุภาพหลายก็ว่าอันคือกินสุภาพแท้ว่าซั่นบ่เป็นตาเบิ่งว่าซั่น หาลางคน บักห่านี่คือกินส่วนลวดแท้บัดว่าเด้
มันอยู่ที่แนวเฮาถนัดครับมันบ่มี อิหยังหรอกเฮามักกินแบบใด
บางคนก็ว่าเฮากินส่วนลวดบางคนก็ว่า คือกิน บ่ส่วนลวดแท้บัดว่า
โอ้คักคักอีหลีแต่การหยุดบ่อยู่เลยสดน้ำนี่
ได้การบ่ อืม
มันบ่เด่นเด้อพี่น้องจับอยู่ ปลาคอหน้าครับ
ได้การ อืม
ปลาหน้า อัน บ่าวเต้เพิ่นไปใส่มานะครับได้โตโล ใส่โลเนี่ยเอามาต้มสู่กิน
อืมได้การอีหลีอืม คักไง
พี่น้องได้หยังกินก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับมื้อนี้ คันบ่ทันได้ก็มาต้มปลาคอนำกันนี่แหละ
ต้มปลาค่อใหญ่จะว่าเต็มถาดเนาะ
โอ้
โอ้ได้การ
ได้การ
ฮ้อนเอากับพ้องกันเนาะ
แม่น
แซ่บกับพ้องกันเฮา
เอา
เข้ากันเพราะบัดหยัง
เขาปั่นคำใหญ่ๆกันนะ อืม
ค่ะ อืม
อืม
แก้ไว้หม้องนี้ บ่ได้การมันเด้ ได้การแล้วบ่
ได้การแล้วครับ
อืม
เอาน้ำมารอบสองกันนะ น้ำเบิดเลย
สดน้ำบ่เนี่ยอืมถือใจหลาย
สดน้ำเด้ มักคัก
ได้การได้การเนาะ บ่าวแม่นขอน้ำอีกพี่น้องเอ้ย มักสดน้ำตัวพวกนี้เนาะ บรรลุนบ่ต้องมีป่าดอกสดแต่น้ำพอแล้ว
สดน้ำ มาทางว่า
บอกแล้วว่าต้มปลานี่มันจะแซ่บเกินเลเวลอยู่เด้ อยากบอกอยู่เรื่องต้มปลาน่ะ
แซ่บย้อนหยัง
อืม ผงชูรส ส่วนหนึ่งเอาลองเบิ่งเอา
อืม
ส่วนหนึ่งก็บ่ใส่หลายดอกพี่น้องใส่หน่อยๆ
ผมว่าอยู่เป็นหยังมันคือสดน้ำดูแท้
อืม
กลาง
มันก็แซ่บน้ำใบมอนแน่นั่นล่ะ ต้มปลาใส่ใบมอนนะครับมันก็อยากเข้ากันแน่อยู่เด้
เฮาบ่สนับสนุนใบกัญชานะครับเพราะว่าเราไม่มี
อืม
ถ้าเรามีเราก็จะใส่
อืม หาบ่ได้
หาบ่ได้อึด
ตายหมด
ตายเบิดปลูกบ่ติด
อืม
โอ้ เบิ่งเนี่ยพี่น้องเนื้อหวานๆเลยไหม
อืม ต้มปลาเนี่ยจะไปต้มโดนพี่น้อง คันต้มโดนมันนั่นเนื้อมันยุ่ยตัว มันขาดรสชาติหวานไป
แม่นบ่
แม่นนะ ความหวานมันที่ออกจากตัวปลา อืม เบาเตะอิ่ม ปั้นเขาเทื่อนเอาเทื่อนเอาข้าวเดียวเนาะ อืม
เอา
สดตัวนั้น
จำเนี่ยคำสุดท้ายกันบัด พอได้หาหม่องอวยหม่องเซา
อืม พอใหญ่มากแล้วบ่มีคนมาหยาดมาได้ได้แก้มก็ได้
ว่า
เนี่ยแก้มมันพี่น้องอัน
แน่นๆครับ
อืม สดแก้วสดน้ำใส่
อื้อหือ คักอยู่มื้อนี้
ครับ
ได้เชฟ ตำนานอีสานอีกผู้หนึ่งครับ
เชฟแดนปลาแดก
แดนปลาแดกแดนปลาดิบนะครับ
อ่า เพิ่นหมู่สิมักเอิ้นว่าเชฟแดนปลาแดก
อืม สุดยอดฝีมือดีครับ พี่น้อง เอามื้อนี้ก็คือเก่าครับ ให้บ่าวเต้เพิ่นได้ปิดคลิปให้คือเก่านั่นล่ะ
เอาอีกแล้ว พี่ทิ้งแล้ว
ปิดให้อีกนะ
พี่ไหนอีกครับครับกล่าวฝากพี่น้องนะครับนะกด ติดตามกดไลค์นะครับ เขาเอิ้นว่ามักกะไลค์ใช้กะแชร์นะครับเป็นกำลังใจนะครับให้กับ บ่าวเต้และกับบ่าวแม่นนะครับทางช่องแมนสตอรี่นะครับ
ครับผม
สำหรับมื้อนี้ก็คงสิขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ